สำบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อน สู่ช่องสาว จ่อยคือเก่าพี่น้อง หากกินข้าวหากยาพี่น้อง ลูกกาแล้วสิดำนาต่อพี่น้อง โพดโพดมาสบายดีพี่น้อง หน้าดำดำพี่น้อง เปิดแตกมาทาง ลกกาเก่า เจดาม นั่งเห็นยังมัน เดำอยู่เฮือนเนาะ ก็ข้าวก็เคี้ยวเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่หัวหูไก่ มีแต่ไก่เป็นเรา ลงมากินขี้กระเดือนพี่น้อง เถอะตะกะนะ มัดกะพี่น้อง หักบัด สองตาปลาจ้า ต้น มัดกะสาวเอื้อยพี่น้อง งามบ่พี่น้อง มัดกะสาวเอื้อย หาต้นดำมือฝนตกพี่น้อง มือน้องบอย มือน้องน้องบอยเพิ่นมาดำซอยเนาะ กับตาลุ่มพอแม่นบ่พี่น้อง โอ้ เขายายเงื้อการเริ่มเคลียร์เด้อพี่น้องเอ้ยพอ พอเมื่อหันดำก็เคลียร์พี่น้อง ตอนฉันสิดำหน้านูนพี่น้องอันนั้นเนาะ ดำนานูนค่ะตอนแรงเนาะ เพิ่งมากล้าครับพี่น้อง โพดโพ มัดกะพี่น้อง ดำนาแรงเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าเด้อพี่น้อง สู้ต่อไปเด้อพี่น้องนำความโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เสียงอายุทองพี่น้อง ต้นไม้กำบายพี่น้อง โอ้นางซะนางพักผ่อนเพื่อสิลงดำนาเนาะ มัดกะเฮา เฮ้ยเมื่อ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 ย ทั้งเมื่อยทั้งทั้งเมื่อย ทั้งเมื่อยทั้งม่วนพี่น้อง อืม ยายงึ้งเฮาก็สิเริ่มแล้วพี่น้องจากคันดำมือมือเฮาก็แล้วก่อนเฮาอีก เฮาแบบว่าหญ้ามันหลายเนาะพี่น้อง เยอะหลายอีหลีหรอ หลายโพดโพ ตอนนี้เราอยู่คมกกกระดาวคือเก่าพี่น้อง ตะกร้ามันก็สิเหลือพี่น้อง เริ่มโลกกับพังเบิ่งกับ ดำนาแรง ถ้ามีน้ำไม่ได้ บ่ปวด มันมีน้ำอืม ถ้าหลายคนมันก็สิได้หลายพี่น้องตัวเนาะ ถ้าเซาเอื้อยลงมาค่ะ อ้ายคืออยากนอนวะ ถ้าเซาเอื้อยมันบ่ลงมา แต่หาลงมาก่อน เขาก็ตัดหางกล้าเนาะ <coughs> นั่งผ่อนน้อยหนึ่งพี่น้อย ตักหางกล้า ไปดำ ตัวเคยเคยลาคาดไว้พี่น้อง แต่ทราบว่า หาลูก ไปหาลูกกะบ่ทันได้ บ่ได้กะเนาะ หญ้ามันหลาย หือลูกหาวเด้อ ตอนนี้ก็เริ่มหาวแล้วค่ะ โอ๊ยเจ้าเอ๋ยยังลงมาบ่ เมื่อยไปหน่อยทั้ง ทั้งเมื่อยทั้งม่วนพร้อม เมื่อฝนตกเนาะว่า หน้าไผหน้ามันดำไผดำมันพี่น้อง ลางเทื่อเราก็บ่มีน้ำดำเราก็ไปซอยเขา ไปซอยเขาพี่น้อง พู้เสียงเจ๊ดำ ปวดหัวปวดหัว โซเอ้ยยังบ่ลงมาพู้นโอ้ ตอนนี้ครึ้มฝนพี่น้องฝนสิตกห่ำหัว ตกลงมาแน่สิดำน้ำแล้วนะ ถ้าสิเป็นน้ำแม่สอนพระโพด โพอยู่หัวโพ โพท้องโพ เป็นน้ำไม้ใหญ่สอน เออมูดพ้นเนาะ แล้วเป็นบะหาวแล้วมัน พ้น คุ้มคุ้มพ้นก็สิมาแล้วพี่น้อง อืม ป้านำไปมันอยากหลับไปหน่อย อืม เสียงหัวใจดำบ่ เสียงหัวเจ๊ดำ พี่น้องจ๋ามาหาสำเนียงให้ขอลาพี่คลิปเด้อพี่น้องฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาว จ่อยคือเก่าพี่น้อง พ่อแม่กินหนาสบายดี ไปเลยพี่น้องบ๊ายบาย